ของคนที่เล่น Genshin Impact บนมือถือนะครับผม อ่ะคือคือคือ intro คลิปนี้มั้ย โดยเฉพาะ iPhone นะครับผมผมว่าน่าจะมีปัญหาเยอะที่สุดแล้วนะครับผมถ้าเกิดใครที่ว่าใช้ iPhone รุ่นเก่าๆอยู่นะครับผมอาจจะปรับได้แค่กลางไม่ก็ต่ำนะครับผมแต่พอปรับสูงนี่คืออาจจะเสี่ยงเจอความร้อนด้วยก็ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นนี่คือถ้าเกิดใครอยากจะเล่น Genshin Impact บนมือถือนะครับผมก็ นั่นแหละต้องเก็บตังค์ซื้อมือถือใหม่อีกนะครับผม ก็ลำบากชีวิตเลยตรงนี้นะครับผม ธนูน่าจะเป็นน่าจะเป็นอะไรที่ผมน่าจะเกลียดที่สุดแล้วเวลาเล่นบนมือถือนะครับผมเพราะมันต้องชาร์จยิงด้วยไงนะครับผม คือพอดีว่าชอบชอบ sniper มากกว่านะครับผมถ้าเกิดให้ ให้ชาร์จยิงธนูนะครับผม แต่ว่ามีธนูอยู่คนเดียวนะครับผมที่ว่าไม่ต้องชาร์จยิงนะครับนั่นก็คือเอ่อโยอิมิยะนะครับผม เป็นแค่ตัวเดียวนะครับผมที่ว่าไม่ต้องชาร์จยิงคือการที่ว่าไม่ต้องชาร์จยิงนี่คือมันมันดีมากเลยนะครับผมสำหรับผมนะ แต่แต่คือตอนที่เขาปล่อย trailer มาให้เล่นการยูแบบผมก็ว่าผมก็ว่าการยูมันก็ยังยากอยู่ดีนะครับผมสำหรับการการที่อยากจะเล่นตัวธนูเป็นหลักนะครับผมเอ้ยตัวธนู อ่ะ ก็ แค่นี้นะครับผม ใช่ครับผมอาการ ping ส่วนมากในมือถือนี่คือจะเจออาการ ping เยอะที่สุดแล้วนะครับผมคือถ้าเกิดถ้าเทียบกับตอนเล่นบน พี ซี แล้วก็เล่นบน Play ห้า มันก็เจอ ping นั่นแหละแต่ว่า ผมแนะนำว่าให้ใช้เน็ต Wi-Fi ดีกว่านะครับผมยิ่งกว่าใช้เน็ตมือถือซะด้วยซ้ำนะครับผม ปัญหานี้เป็นปัญหาสำหรับคนที่เล่นบนมือถือจริงๆเลยนั่นก็คือพื้นที่จัดเก็บข้อมูลต้องขอบอกเลยว่าใครที่อยากจะเล่น Genshin Impact บนมือถือนะครับผมผมบอกเลยว่ามันไม่สามารถอยู่กับเราได้นานแน่นอนเพราะว่า อัพอัปเดตแต่ละทีแม่ง โคตร โคตรมโหฬารน่ะแย่แม่ <laughs> คือถ้าเกิดใครอยากจะเล่น Genshin Impact นะครับผมเล่น Genshin นะครับผม แนะนำว่าให้ไปซื้อ พี ซี ไม่ก็ Play ห้า เลยจะดีกว่านะครับผม พี ซี ก็ ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน ได้มั้งเล่นได้แล้วนะครับผมไม่ก็โน้ตบุ๊ก gaming ประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับผมเออแค่นี้ก็เล่นได้แล้วนะครับผม ก็ขอ จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับผม ครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับคลิปเอ่อ ข้อ ไม่ใช่ว่าข้อเสียต้องเรียกว่าปัญหามากกว่านะครับผมปัญหาของผู้เล่นเกม Genshin Impact บนมือถือนะครับผม ก็คือ ก็อย่างที่ผมบอกกันแหละว่าถ้าเกิดใครอยากจะ เล่นจริงๆนะครับผมผมแนะนำว่าให้ไปเล่นบน พี ซี ไม่ก็ Play ห้า ดีกว่านะครับผม ในมือถือนี่คือก็เล่นนานๆทีเนาะ จะได้ไม่ทรมานเครื่องเปล่าๆนะครับผม ถ้าเกิดใครมีความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกไว้ ด้านล่างได้เลยนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับผม น้องอาโค้ยยังอยู่นะครับผม ยังไม่ได้โดนไล่ออกจากบ้านหรือว่าอะไรนะครับผม ก็คือยังไม่ได้โดน พอดีว่าจะรีโปรเจกต์หนังสั้นเรื่องฟ้องพ่อนั้นใน TikTok ผมด้วยนะครับผมแล้วก็จะมาลงในนี้ เอาเป็นว่าตอนหน้าตอนไหนนะครับผมเราจะทำอะไรกันต่อโปรดติดตามชมกันได้ใหม่แต่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
良い。
踊りなさい。